งานนี้แฟนคลับลุ้นรีเทิร์นเมื่อมีภาพเชียร์ฑิฆัมพรโผล่ร่วมเฟรมงานวันเกิดของไฮโซบิ๊ก หลังมีข่าวแพร่สะพัดว่ารักหวานสี่ปีล่มแล้ว นับว่าเรื่องน่าใจหายสุดๆสำหรับแฟนคลับเมื่อมีข่าวแพร่สะพัดไปทั่วโลกออนไลน์ ว่าคู่รักคนบันเทิงอย่างเชียร์ฑิฆัมพรและแฟนหนุ่มไฮโซทายาทตระกูลดังอย่างบิ๊กธนพล ที่ได้คบหาดูใจกันมานานกว่าสี่ปีได้ตัดสินใจยุติความสัมพันธ์รักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหลือเพียงสายใยความเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเพียงเท่านั้น ทำเอาใจแฟนคลับใจสลายกันทั่วหน้าเพราะคอยเชียร์มาตลอดอยากให้ทั้งคู่ได้ลงเอยด้วยการจับมือเข้าสู่ประตูวิวาหวาน เพื่อนสนิทเผยสาเหตุรักล่มหลังจากที่เป็นข่าวครึกโครมทั่วโซเชียลทางด้านเพื่อนสนิทของฝ่ายหญิงอย่างมิ้นผู้ประกาศข่าวของ ไทยรัฐทีวีได้ออกมาเผยในรายการข่าวใส่ไข่ว่าคือคู่นี้เหมือนเขามีการคุยกันมาแล้ว เจอเชียร์ล่าสุดก่อนไปญี่ปุ่นเหมือนคนอยู่ด้วยกันสองคนแล้วรู้สึกได้พอคบกันมาถึงจุดหนึ่งว่าเราจะไป สเต็ปต่อไปจริงๆแล้วไม่มีปัญหาอะไรกันเลยมือที่สามไม่ต้องพูดถึงไม่มีเลยเข้ากันได้ดี เข้ากับที่บ้านได้ดีมีหลายๆอย่างเราจะไปยังไงกันต่อในอนาคตไม่ใช่เรื่องของแต่งงานเขามีการคุยกัน แต่ละคนอย่างมีหน้าที่จุดมุ่งหมายในชีวิตก็คุยกันสุดท้ายก็คือหรือมันยังเชียร์ก็เครียด ไม่ได้มีอะไรไม่ดีกันเลยเหมือนยังไม่พอดีกันเป๊ะขนาดนั้นแต่ว่าคนก็ให้กำลังใจกันเยอะ เขาก็ขอบคุณทุกๆคนที่เอ็นดูในทุกโมเมนต์เขาไม่ได้ทะเลาะกันเกลียดกันมันเป็นการพูดคุยกัน เชียร์ฑิฆัมพรร่วมเฟรมวันเกิดไฮโซบิ๊กแต่ล่าสุดทำเอาแฟนคลับต่างลุ้นรีเทิร์นเมื่อคืนที่ผ่านมาทางด้านไฮโซบิ๊ก ที่ได้ออกมาแชร์โมเมนต์ที่เหล่าบรรดาคนสนิทได้มาร่วมงานวันเกิดของตนเองอย่างรัวๆ แต่ที่ทำเอาแฟนคลับต่างยิ้มยินดีเมื่อพบว่ามีภาพที่สาวเชียร์ฑิฆัมพร ได้โผล่ร่วมเฟรมและร่วมเฉลิมฉลองวันเกิดให้กับไฮโซบิ๊กเช่นกัน งานนี้แฟนเอาบรรดาแฟนคลับต่างสงสัยตกลงความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นเป็นอย่างไรกันแน่ มีโอกาสลุ้นรีเทิร์นหรือไม่ อย่างไรก็คงต้องรอให้ทั้งคู่ออกมายืนยันด้วยตัวเองกันอีกที